ตอนนี้เราอยู่กัน บนทางขึ้นดอยม่อนหมากนะครับทุกคน แต่เราขึ้นไม่ได้นะครับ ขนาดอันนี้พื้นแห้งนะ <laughs> เราขึ้นกันไม่ได้ครับผม ดูอย่างนี้เหมือนไม่ชันนะความจริงคือโคตรชันนะครับทุกคน เนี่ย ดูยางรถครับ เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดไว้ตรงนู้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป
เหลืออีก1 กิโล
แถวบนนี้แหละครับม่อนหมากอีก1 กิโลนะฮะเพราะรถเราขึ้นไม่ได้และแค่ลงยังลำบากเลยฮะดู แค่นี้ยังสวยขนาดนี้แล้วนะฮะ และแล้วก็กลับมาสู่ วิถี vlogger กันอีกครั้ง นี่คือวิว ที่เราเห็นตอนนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าข้างบนจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินกันขึ้นไปต่อนะฮะ
ถ้ามาพิษม่อนนี่ก็จบข่าวนะครับเนอะ
น่าจะอยู่แถวข้างบนนู้นนะฮะ ดูความชันนะฮะ โอ้โหอย่างชัน แล้วดูเวลาเดินแต่ละก้าวนะฮะมันจะมีฝุ่น ออกจากเท้าด้วยมันเป็นดินทรายนะครับตรงนี้ เนี่ย เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ดู มันเลยขึ้นยากนะฮะไม่อยากจะคิดสภาพหน้าฝนเลยนะฮะ ดูวิวข้างหลัง รถอยู่ข้างล่างนะฮะ โอ๊ย เปลี่ยนที่เช็คอิน
อยู่ม่อนมาก แต่เช็คอินโมจิโม
<laughs> ไหนบอกวิถี biker ครับเพื่อน
วิธีบล็อกเกอร์
เราเดินกันมาถึงยอดแล้วครับทุกคน
โอ้โห กิโลอ่ะแม่
รถผมเขามีลุ่มปะ
แม่ละเพราะว่าเขามาแล้วเขาหลงตั้งไหนเพราะว่า GPS ปาขึ้นมา
ไม่ใช่กู้แรกนะครับ <laughs> นี่นะ ทางที่เราเดินขึ้นมานะ เป็นทางที่ผิดนะฮะ <laughs> ต้องขึ้นทางนู้นนะฮะ
รถเก๋งแม่มาได้หมดแล้ว ลาบเลยติดแปลงเลยบ้านไปที่แล้วแปลงให้หายหมดลูกค้าโดนแน่
ทุกคนนะครับดูตามนิ้วผมนะครับนี่คือดอยอินทนนท์นะครับผม อยู่มุมนี้นี่คือจะได้เห็นวิวอินทนนท์เลยนะฮะ นี่นะฮะแล้วก็จุดกลางเต็นท์นะฮะก็จะหันหน้าเข้าหากับ อินทนนท์พอดีนะฮะ แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ไม่ล่านะครับนี่เบอร์โทรติดต่อนะฮะ นี่นะฮะระยะกระจัดนะถ้าเราจะลงไปนี่คือทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะ นู่นจากตรงนู้น จากตรงนู้นจากตรงนู้นขึ้นมาอย่างนี้นะปุ๊บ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 เห็นงี้เหมือนไม่สูงนะครับแต่ความจริงนี่คือแบบ นะ